สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะ มาแบบนะคะบอกวิธีนะคะเคล็ดลับบำรุงผิวหน้าในก่อนกลางคืนก่อนนอนนะคะ จะใช้ครีมอะไรนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะแถแด้นี่เลยนะคะที่หญิงใช้นะคะ YOU นะคะ The Radiant White Active Night Gel นะคะ เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวหญิงจะให้ดูเป็นใสๆเจลๆแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็นี่นะคะซึมซาบเร็วแล้วก็แห้งไปกับผิวไม่เหนอะไม่หนักนะคะ ไม่เหนอะหนักง่ายๆทาไปก่อนนอนนะคะทำให้ผิวนะคะ แบบชุ่มชื่นอิ่มน้ำเหมือนนอนเต็มอิ่มนะคะ ในปริมาณ 30 มิลลิลิตรเลยค่ะหลักร้อยนะคะ สามารถนะคะซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็เพจของ YOU นะคะทุกคนดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนไปซื้อไปตำนะคะใครอยากมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสแบบ นุ่มชุ่มชื้นนะคะ ไม่แพ้นะไม่แพ้ง่ายนะคะสำหรับใครแล้วมีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าไม่มันเยิ้มนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมแบบไม่แพ้ง่ายแบบมีส่วนผสมของธรรมชาติเยอะแยะเลยนะคะทุกคนใส่สารสกัดธรรมชาติสำหรับเหมาะสำหรับผิวเปราะบางอ่อนโยนแพ้ง่ายนะคะ อยากให้คนไปซื้อไปตำนะคะ หน้าก็จะได้ขาวกระจ่างใสผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นเหมือนนอนเต็มอิ่มนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย